ยัง
โอ้
แชร์จอให้ดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ออกมาเป็นเลย
แม่มึง
เสียไม่ได้หมด
เฮ้ยสองตัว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 ไอ้เหี้ยสองตัว
โดนแดกกูโดนแดก
อะไรเงี้ย
ไอ้คุย
ไอ้บนโดนไม่ทันไอ้เหี้ยเกือบเกือบรอดแล้วไอ้บน
กูตัวกูหนามากกูวิ่งได้ไหมไกลกูแบ่งแบ่งถือคนละอย่างได้ปะ
เออกูไม่มีเหี้ยอะไร